สวัสดีครับ ผมขินเพชรชัยมงคลนะครับ เกษตรตำบลห้วยซ้อนะครับ วันนี้ ทางกลุ่มแปลงใหญ่ลำไย ตำบลห้วยซ้อนะครับ ก็ได้มาทำกิจกรรมกลุ่มทำปุ๋ยสั่งตัดกันนะครับ แต่วันนี้เราก็จะใส่ ปุ๋ยขี้ไก่เพิ่มเข้าไปด้วย แล้วก็โดโลไมต์นะครับ ปุ๋ยสั่งตัดที่เราทำก็คือเราจะใช้สูตรอัตรา สองต่อหนึ่งต่อสองนะครับ โดยจะมีสูตรปุ๋ยยูเรีย แปดกระสอบ นะครับ ตัวกลาง สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ สี่กระสอบ แล้วก็ตัวท้ายนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ แปดกระสอบนะครับ ก็จะเป็นอัตราส่วน สองต่อหนึ่งต่อสอง หรือว่าคิดเป็นจำนวนกระสอบก็คือ แปดต่อสี่ต่อแปด นะครับ ก็ได้ใส่โดโลไมต์ไปด้วยนะครับ ก็จะได้ช่วยเรื่องธาตุอาหารรอง ก็คือจะมีแคลเซียมกับแมกนีเซียม นะครับ ซึ่งช่วงนี้ลำไยกำลังออกดอกนะครับ เราก็จะใช้ปุ๋ยตรงเนี้ยนะครับ เอาไปใส่ให้ดอกลำไยได้นะครับ เพื่อช่วยให้การติดดอกผสมเกสรได้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ วิธีการใส่นะครับ เราก็จะ ใส่บริเวณรอบๆทรงพุ่มนะครับ ชายทรงพุ่มของต้นลำไยนะครับ โดยใช้วิธีการ ใช้จอบสับสับสับ พรวนดินขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอาปุ๋ย ไปโรยบริเวณที่เราสับนะครับ จากนั้นเราก็ สับกลับคืนให้ ปุ๋ยอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ให้น้ำตาม